มีเรื่องเล่าใน ชาดก เรื่องหนึ่งนะ จะว่าเป็นนิทานก็ได้ ชายผู้หนึ่งเนี่ย ไปเดินในป่า บอกว่าไปเจอเสือ เสือหิวด้วยนะ มันก็เลยวิ่ง ไล่ หมายจะเอาชีวิต ของชายผู้นี้ ชายคนนี้ก็วิ่งนะสุดชีวิตเลย แต่ว่า เสือมันก็วิ่งเร็วมาก เกือบจะประชิดตัวอยู่แล้ว ชายคนนั้นก็บังเอิญเห็นหลุมใหญ่อยู่หลุมหนึ่งอยู่ข้างหน้า ก็เลยกระโดดลงไปในหลุมนั้น เพราะว่ายังไงเสือก็ คงจะ ทำอะไรเขาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ในหลุม แต่ตอนที่โดดลงไปเนี่ยก็เห็น งูนะตัวหนึ่งงูตัวใหญ่ได้งูพิษ อยู่ที่ก้นหลุม ด้วยสัญชาตญาณเนี่ยนะ เขาก็รีบคว้า รากไม้นะ ที่มันโผล่มาในหลุมนั้นทันทีเลย ตัวก็ห้อยนะ โหนอยู่กลางหลุม ข้างล่างนี่ก็ ไม่ไกลนะ ไม่ห่างจากเท้าก็เท่าไหร่นี่ก็เป็น งูตัวใหญ่งูพิษ ส่วนข้างบนเนี่ยเสือนี่มันก็ หมายขย้ำเขา มันก็พยายามตะปบนะ แต่ว่า ตะปบไม่ถึงนะ ถ้าไม่พอนะ มันมี หนูเนี่ยสองตัวนะตัวขาวกับตัวดำ กำลัง กัดแทะรากนะที่เขาห้อยโหนอยู่ โอ้เป็นภาวะที่เรียกว่า หน้าสิวหน้าขวาน เป็นช่วงเวลาความเป็นความตายมาก จะปีนขึ้นไปก็ไม่ได้ จะปล่อยตัวลงมา ก็ตาย แต่ว่า ไอ้รากไม้ที่ห้อยโหนนี่มันก็ คงจะโหนได้ไม่นาน เมื่อบังเอิญเนี่ยนะ ขณะที่เสือกำลัง ตะปบอยู่ปากหลุมเนี่ยตัวมันก็ไปสีไปถูกเข้ากับ ต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้เนี่ยมันมี รังผึ้งอยู่ รังผึ้งที่ติดอยู่กับกิ่งไม้เนี่ยมันก็อยู่เหนือหลุมพอดีเลย และพอ มันถูกเขย่าเนี่ยด้วย แรงเสียดสีของเสือเนี่ย น้ำผึ้งนี่มันก็หยดลงมา หยดลงไปในหลุมเนี่ยนะ แต่วันนั้นเนี่ยทั้งที่ กำลังอยู่ในช่วงความเป็นความตายเนี่ย พอเห็นหยดน้ำผึ้งนี่มันหล่นลงมานี่ แกก็ อ้าปากรับเลยนะ แล้วก็ ลำพึงในใจอร่อยจัง ยิ้ม อันนี้ทานนี้ก็จบเท่านี้นะ มันเป็น นิทานสอนใจเป็นจะเป็นปริศนาธรรมก็ได้ มันสอนเราว่าอย่างไรนะ มันสอนเราว่าเราควรจะทำตัวอย่างไรในยามที่เจอวิกฤต ในยามที่ถูกปัญหารุมเร้า ก็คือว่า แม้ในช่วงที่ อยู่ในภาวะความเป็นความตาย ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ถ้าว่ามีน้ำผึ้งเนี่ยหยดลงมา ก็ให้ นะ เปิดรับนะ น้ำผึ้งนั้น อ้าปากรับน้ำผึ้งนั้น แล้วมีความสุขอยู่กับ น้ำผึ้งนั้น แม้ว่า มันจะ เป็นช่วงที่ น่ากลัวอันตรายแค่ไหนก็ตาม มันสอนใจตรงที่ว่า คนเราเนี่ยเวลาอยู่ในภาวะเช่นนั้นเนี่ย มันจะถูก กุ้มรุมเร้าด้วยอารมณ์ต่างๆนานาชนิด โดยเฉพาะความกลัว แต่บางครั้งเนี่ย ก็ไม่ควรปล่อยให้ความกลัวเนี่ยมันเข้ามาครอบงำใจจนกระทั่ง นะ ปฏิเสธ น้ำผึ้งที่มันหยดลงมา น้ำผึ้งนี่ก็หมายถึงอะไรหมายถึงความสุขนะ ความสุขที่ สามารถจะอาจจะเกิดขึ้นกับเรา ในยามที่ถูกปัญหารุมเร้าในยามที่เต็มไปด้วยวิกฤต อย่ามัวแต่ ตื่นตระหนกตกใจหรือว่า วิตกกังวลหรือเครียดนะจน ไม่รับรู้หรือว่าไม่ยอมรับ น้ำผึ้งที่มันหยด นะ มาสู่เรา ในอย่างที่เราทำอะไรไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยมันก็มีอย่างหนึ่งที่เราทำได้นะก็คือเปิดใจนะรับความสุข นะที่ ปรากฏขึ้นในขณะนั้นๆหรือจะว่าเปิดใจรับความสุขในปัจจุบันก็ได้ เพราะว่าอันตรายที่ จะเกิดขึ้นเช่นความตายเนี่ย มันเป็นเรื่องอนาคตนะ ยังไม่ได้ถูก งูกัดยังไม่ได้ถูกเสือขบ นะ อันนั้นมันเป็นเรื่องอนาคตนะ ความตายนี้เป็นเรื่องอนาคต อย่าไปวิตกกังวลกับมันเกินเหตุจนกระทั่ง ปิดใจรับความสุขหรือสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา น้ำผึ้งนี่ก็เปรียบเหมือนความสุขนะที่เราสามารถจะ รับรู้ได้ หรือเป็นน้ำผึ้งหรือความสุขที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ท่ามกลางวิกฤต คนเราเนี่ยก็มี บ่อยครั้งเราก็ ตกอยู่ในภาวะวิกฤตนะ มีปัญหารุมเร้า อาจจะป่วยด้วยโรคร้าย อาจจะมีหนี้สินท่วมตัวอาจจะ อยู่ในภาวะล้มละลาย แต่ว่า ก็ไม่ควรปล่อยให้ความทุกข์นี่มันรุมเร้านะจนกระทั่ง มองข้ามสิ่งดีๆหรือปฏิเสธความสุข ที่ ผ่านเข้ามา พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย ได้แนะนำนะในเรื่องการ ปฏิบัติต่อความสุขข้อหนึ่งนะก็คือว่าอย่าปฏิเสธความสุขที่ชอบธรรม ปฏิเสธความสุขที่ชอบธรรมก็หมายถึงความสุขที่มัน ไม่ได้เกิดจากการผิดศีลไปลักขโมย มันเป็นความสุขที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงเลยเป็นความสุขที่ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าไม่ได้ไปลักขโมยหรือไปเบียดเบียนใครมา ไอ้น้ำผึ้งเนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นความสุขที่ชอบธรรมนะที่หากว่ามันจะหยดนะ หรือมันจะมาถึงตัวเราแล้วก็เปิดใจรับ อย่างที่บอกนะคนเราไม่ว่าจะมี ความทุกข์ หรือเจอปัญหารุมเร้าอย่างไร จนถึงขั้นอยู่ในช่วงวิกฤตหรือว่า อยู่ในภาวะความเป็นความตายเนี่ย หากว่ามีความสุขผ่านเข้ามาในชีวิตก็ไม่ควรปฏิเสธ เปิดใจรับ เพราะสิ่งนี้มันก็สามารถที่จะ ทำให้เรามี กำลังใจมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาในการที่จะ รับมือกับปัญหาต่างๆได้ แม้ว่าจะป่วยหรือแม้ว่าถูก มีหนี้สินท่วมทับหรือว่าแม้จะมี ความ ลำบากอย่างไรนะ ถ้าเจออาหารอร่อย ก็ควรจะรับรู้ถึงความอร่อยของอาหารนั้น นะถ้า ได้ฟังเพลงเพราะนะก็ควรจะรับรู้ถึงความไพเราะของเพลงนั้น มันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำ แม้มันจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้าว่าเราเปิดใจรับมัน นะอยู่เรื่อยๆ มันก็ทำให้เรามี กำลังนะ เพราะคนเราเนี่ย มันก็ต้องอาศัยนะความสุขเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจนะ สิ่งหล่อเลี้ยงกายก็คืออาหารคือน้ำ แต่สิ่งที่หล่อเลี้ยงใจคือความสุข และความสุขเนี่ยมันก็ สามารถจะผ่านเข้ามาหรือบังเกิดขึ้นกับ ตัวเราได้อยู่เรื่อยๆ อย่าปล่อยให้ความทุกข์มัน ท่วมท้นใจนะจนกระทั่งใจนี่ ปิดรับหรือว่าปฏิเสธความสุข ที่ชอบทำ คนเวลา ป่วยนะ ด้วยโรคมะเร็งเนี่ย บางคนก็ เอาแต่ ตีอกชกหัว บ่นโวยวายตีโพยตีพาย หรือว่า จมอยู่กับความวิตกกังวล เพราะใจเนี่ยเขา ไป จดจ่ออยู่กับอนาคต นะไปสร้างภาพกับในอนาคตว่าตัวเองนี่จะ ต้องตาย ก่อนตายก็จะมีความเจ็บความปวด ทุกขเวทนามากมาย นั่นเป็นเรื่องของความคิดปรุงแต่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่พอคิดแบบนั้นแล้วมันก็ทำให้ใจนี่มัน ไม่สามารถที่จะเปิดรับความสุขที่มีอยู่ใน ปัจจุบันหรือความสุขที่เกิดขึ้น ในชีวิตประจำวันได้ จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นมะเร็งนะเขาแค่มีมะเร็งในตัว เป็นมะเร็งที่หมายว่ามะเร็งคือทั้งหมดของฉัน แต่ไม่ใช่ มะเร็งเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ในร่างกายของเขา แต่ไม่ใช่เป็นทั้งหมดของร่างกาย เขายังมีความสามารถในการที่จะ เป็นสุขได้กับชีวิต กินอาหารก็ยังอร่อยรู้สึกอร่อยได้ ฟังเพลงก็ยังรู้สึกไพเราะ หรือว่าเห็นหน้าลูกหลาน ที่เยาว์วัย เด็กยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นแล้วก็มีความสุขได้ อันนี้คือความสุขที่มัน เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนทั่วไปนะ คนที่ มีปัญหารุมเร้านะ เขาก็ สามารถที่จะ สัมผัสนะ เปิดรับความสุขเหล่านี้ได้ มันมีอยู่เรื่อยๆในชีวิตประจำวัน ที่มันสามารถจะหล่อเลี้ยงใจให้ชื่นบานได้ แต่เป็นเพราะเราปล่อยให้ใจนี่มัน จมอยู่กับความทุกข์ หรือว่าหมกมุ่นอยู่กับ อนาคตที่ดูน่ากลัว ใจมันก็เลยปิดรับ สิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามา ก็นับว่าเสียโอกาสไป แต่ถ้าว่าเรานะตระหนักว่าจริงๆแล้วมันยังมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในแต่ละขณะ ไม่ใช่เฉพาะอาหารที่อร่อย หรือว่าเพลงที่ไพเราะหรือว่า ลูกหลานที่ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารัก บางทีธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยนะมันก็มีให้เราได้พบได้สัมผัส ธรรมชาติยามเช้านะรุ่งอรุณ หรือว่ากลางค่ำคืนที่สงบมีดาวระยิบระยับ พวกนี้มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะที่เหมือนกับน้ำผึ้งเนี่ยที่มัน หยดใส่เรา ทำไมเลยต้อง ปฏิเสธน้ำผึ้งนั้นด้วยนะ เราก็ควรจะเปิดรับนะ สิ่งดีๆหรือความสุขเหล่านั้น นะ ถ้าว่าเราไม่มัวแต่จมอยู่กับความทุกข์ นะ อาจารย์ประมวลเพ่งจันทร์เนี่ยเคยเล่า มีคราวหนึ่งไปจาริกที่ประเทศอินเดีย ช่วงหนึ่งท่านก็ ไปสารนาถ จากสารนาถท่านก็ มีเป้าหมายก็คือพาราณสี ระยะทางก็ห่างประมาณ14กิโล ท่านก็ตั้งใจว่าจะเดินไป เพราะว่ามันยังมีเวลาเยอะนี่เป็นช่วงบ่าย มีเวลาเยอะนะ อย่าว่าแต่14กิโลนะ 1,000 กิโลท่านก็เคยเดินเท้ามาแล้วนะจากเชียงใหม่ไป สมุย ระหว่างที่เดินอยู่นะ เดินไปได้ไม่ทันไรนี่ก็มีรถสำล้อเนี่ย มาคอย เรียกให้ อาจารย์ประมวล ขึ้น แต่อาจารย์ประมวลก็ตั้งใจว่าเนี่ยอยากจะเดินมากกว่า สามล้อก็ไม่ลดละนะขยันขยอ ให้อาจารย์ประมวล ใช้บริการของเขา ท้ายอาจารย์ประมวลก็ ตัดสินใจ นะ รับคำเชิญของเขา นะ ขึ้นไปนั่งบนรถ ขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่นะ สารถีเนี่ยซึ่งเป็นชาวอินเดียเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย3 วันมาแล้วนะที่ไม่มีเงินเลยหาเงินไม่ได้เลย วันนี้ถ้าไม่มีเงินไม่มีผู้โดยสารนี่ ไม่รู้จะ หาอะไรให้ลูกกินนะ มีลูกทั้ง3 คน แกก็เล่านะถึงความทุกข์ความยากของตัวเอง ฟังแล้วก็น่าสงสาร และยิ่งน่าสงสารหนักขึ้นนะเมื่อเห็นเขาเนี่ยขโยกรถ สามล้อ กลางแดดร้อน บางช่วงนี่มันก็ขึ้นเนินนะ สามล้อเนี่ยตัวก็ไม่ได้อ้วนอะไรนะผอมเกร็งเนี่ยแกก็ขโยก นะถีบจักรยาน ด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี จนเหงื่อนี่โซมนะเต็มหลังเลย ยิ่งทำให้เห็นและน่าสงสารมากขึ้น แต่มีช่วงหนึ่งนะมันมีลมเย็นพัดผ่านมา สามล้อคนนั้นเนี่ยแก ทันทีลมเย็นมาสัมผัสตัวนะแก อ้าแขนกว้างเลยนะแล้วก็ชูมือด้วยความสุขยังมีความสุข แล้วก็ พูดอุทานขึ้นมาว่า AC ภควัน AC ว่า Air Condition ก็คือว่า หมายถึงว่าอากาศเย็นหรือห้องเย็น ภควาหมายถึงพระเจ้า จะมีความสุขมากนะเมื่อลมเย็นมาปะทะ จึงขอบคุณพระเจ้านะที่ประทานลมเย็นมาให้ ทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ก็ยังบ่นนะยังบ่นเรื่องความทุกข์ แต่พอมีลมเย็นมาสัมผัสนี่ แกมีความสุขขึ้นมาทันทีเลยเหมือนว่าใจนี่พร้อมจะเปิดรับความสุข ที่มาสัมผัส ธรรมดาคนเรานี่เวลามันมีความทุกข์แบบนี้เนี่ยนะมันจะ ใจก็จะ จมอยู่กับความทุกข์ ลมเย็นมาสัมผัสตัวก็ไม่รู้สึก ทั้งที่เขานำความสุขมาให้ แต่ว่า แขกอินเดียคนนี้นี่นะ พอลมเย็นนำความสุขมากระทบ กายนี่ใจนี่มัน อิ่มเอิบทันทีเลย มันเป็นภาพธรรมดานะแต่ถ้ามันน่าพิจารณาดูโอ้ ไม่ใช่ว่าคนส่วนใหญ่จะทำอย่างนี้ได้นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่เอาแต่จมอยู่กับความทุกข์ จน ไม่รับรู้ถึงความสุขที่มาสัมผัส หรือ ผ่านเข้ามาในชีวิต อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะที่ไม่ว่าจะรวยหรือจน ไม่ว่าจะคนสุขภาพดีหรือคนป่วยเนี่ยก็สามารถจะสัมผัสได้ อย่าปล่อยให้ความทุกข์มันรุมเร้าใจนะจนกระทั่ง ไม่สามารถจะรับรู้หรือเปิดรับความสุขที่ ผ่านเข้ามา จริงความสุขเนี่ย ที่มันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ความสุขจาก เมื่อตากระทบรูปหูได้ยินเสียงหรือว่า ลิ้นได้รับรสนะ มันไม่ใช่แค่ความสุขจากภายนอกนะ ความสุขที่สำคัญคือความสุขจากภายใน ความสุขจากการวางใจที่ถูกต้อง จริงๆเนี่ยแม้ว่าจะเจ็บป่วยอย่างไรเนี่ย แต่เราก็สามารถจะมีความสุขได้นะถ้าว่าเรา รู้สึก ชื่นชมสิ่งดีๆที่เรามี หรือขอบคุณนะ ขอบคุณที่เรายังมีลมหายใจ นะแม้ว่า กระเพาะจะเป็นมะเร็งหรือว่า ปอดจะไม่ดีนะ แต่การที่มีตามองเห็น มีหูได้ฟังเสียงเนี่ย มันก็เป็น สิ่งที่น่ายินดีนะ เป็นสิ่งที่น่าขอบคุณ เพราะว่า ทำให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะเห็นธรรมชาติที่งดงามทำให้เรา ยังสามารถที่จะเห็น ลูกหลานเห็นใบหน้าของลูกหลานแย้มยิ้ม ก็มีความสุขก็หัวเราะก็ได้ยินจากหูที่ยังดีอยู่ ถ้ามองแบบนี้เนี่ยเราจะรู้สึกนะขอบคุณนะ แม้ว่าจะ มีโรคภัยรุมเร้านะแต่ ก็ยัง ขอบคุณนะที่ยังมีตามองเห็น ยังมีหูได้ยินยังมี ร่างกายที่เดินเหินไปไหนมาไหนได้ ยังมีแขนมีขาที่ปกติ สามารถจะไป พาตัวไปวัดทำบุญ หรือว่าไปสัมผัสกับธรรมชาติที่งดงาม อันนี้มันก็เหมือนกับน้ำผึ้งนะที่มัน หยดลงมา สู่ชายผู้นั้นทั้งที่ กำลังอยู่ในภาวะหน้าสื่อหน้าขวาน คนเราเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆในที่เหมือนน้ำผึ้งที่มันหยด นะสู่ชายผู้นั้นได้ มันไม่ใช่แค่บางครั้งนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าดูให้ดีเนี่ยมันสามารถจะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกขณะ โดยเฉพาะถ้าว่ามันเป็น นะความสุขที่ โดยเฉพาะความสุขใจ อาจจะไม่มีโอกาสได้ กินอาหารอร่อยได้ฟังเพลงเพราะหรือได้เห็นธรรมชาติที่งดงาม มันไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ใช่ความสุขที่จะ ผ่านเข้ามาได้บ่อยๆแต่มันมีความสุขบางอย่างที่สามารถที่ เราจะ สัมผัสรับรู้ได้ทุกขณะ นั่นคือความสงบในจิตใจ ความสงบในจิตใจเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ สัมผัสรับรู้ได้มันเป็นความสุขที่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ทุกขณะ เพียงแค่เรารู้จัก พาใจมาอยู่กับปัจจุบันนะ ไม่ปล่อยให้ใจกวัดแกว่งไปอดีตหรืออนาคตเนี่ย มันก็สามารถทำให้เราได้พบความสุขได้ไม่ยาก อย่างที่เล่านะ ผู้ชายซึ่งกลายเป็นนักโทษประหารเนี่ย ทั้งที่เขาอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายทั้งนั้นที่เขามีอดีตที่เจ็บปวด มีอนาคตที่ ไม่แน่นอนและสุดท้ายก็ลงเอยด้วยความตายเนี่ย แต่ทันทีที่เขาไม่ปล่อยใจกวัดแกว่งไปอดีตไปอนาคตแต่ว่าให้อยู่กับปัจจุบัน เขาก็สามารถที่จะพบความสงบได้ มี สัมผัสถึงความรู้สึกสดชื่นเบิกบานโปร่งโล่งได้ จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุขที่ให้เราสัมผัสได้ และจะว่าไปแล้วเนี่ยต่อเมื่ออยู่กับปัจจุบันเท่านั้นแหละนะ เราถึงจะ เข้าถึงความสุขโดยเฉพาะความสุขใจ เพราะถ้าปล่อยใจให้ไหลไปอดีตลอยไปอนาคตหรือกวัดแกว่งไป ระหว่างอดีตกับอนาคตเนี่ย มันจะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความวิตกกังวลมีแต่ความ กลุ้มอกกลุ้มใจหรือความคับแค้น แต่พอเราไม่ปล่อยใจกวัดแกว่งไป ยังอดีตหรืออนาคตเนี่ย มันก็ปลอดจากอารมณ์เหล่านั้น แล้วถ้าใจอยู่กับปัจจุบันอย่างถูกต้องนะมันก็เพราะความสงบ จะเป็นความสงบเพราะสมาธิหรือจะเป็นความโปร่งโล่งเพราะความรู้สึกตัวก็ตาม อันนี้เป็นความสุขนะที่เรา สามารถจะเข้าถึงได้ ในทุกขณะ มันเป็นความสุขที่เราพบได้ในปัจจุบัน และต่อเมื่อใจเราอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นแหละจึงจะมีความสุขชนิดนี้ ความสงบในจิตใจนี่มันเป็นสิ่งที่ เรียกเป็นสมบัติประจำตัวของเราทุกคนก็ได้นะไม่ว่ายากดีมีจน หรือแม้แต่เจ็บป่วยหรือแม้แต่จะเป็นนักโทษประหาร เป็นสมบัติเป็นความสุขที่ ทุกคนมีสิทธิ์นะที่จะรับรู้เหมือนกับน้ำผึ้งที่มันหยดนะ สู่เรา หรือผ่านเข้ามาอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราจะ รู้จักมันเห็นมันหรือว่า วางใจได้ถูกหรือไม่ การที่ เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจก็ดี มันก็เป็นอุบายทำให้เราเนี่ยอยู่กับความสงบโดยไม่กวัดแกว่งไปอดีตหรืออนาคต หรือการที่เรามีความรู้สึกตัวมีสติอยู่กับการเดินจงกรมการสร้างจังหวะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกตัว และพอมีความรู้สึกตัว ไอ้ความสงบมันก็ตามมา และความสุขชนิดนี้เนี่ยมันต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นนะ ถ้าไหลไปอดีตถ้าใจไหลไปอดีตลอยไปอนาคตก็ไม่มีทางที่จะสัมผัสได้ แต่พอใจเราสงบพอใจเราโปร่งโล่งเบาสบาย เพราะมีความรู้สึกตัวเพราะมีสติมาช่วยรักษาใจนี่ ถึงเวลาที่จะมีสิ่งดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา หรือผ่านเข้ามาสู่การรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ใจมันก็เปิดรับได้ มันเป็นความสุขที่ ชอบธรรมนะที่ไม่ต้องรอว่าจะต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี นะ ผู้คน ราบรื่นยิ้มแย้มแจ่มใส นะให้เรา แม้จะอยู่คนเดียวนะแม้ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาล หรือแม้จะอยู่ในห้องขังเนี่ย มันก็เป็นความสุขที่ เรา สามารถที่จะเข้าถึงได้ นะขอเพียงแต่ว่าเรา รู้จักวางใจถูกต้อง อยู่กับปัจจุบัน มีสติ ระลึกรู้กายและใจ รักษาใจไม่ให้ไหลไปอดีตลอยไปอนาคต จนกระทั่ง ยิ่งถ้าเข้าถึงสัจธรรมความจริงด้วยแล้วนี่ จนกระทั่ง มันไม่ยึดติดในสิ่งทั้งปวงเนี่ย เราก็จะเข้าถึงความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดเลยเป็นความสุข ที่เกิดขึ้นจาก ปัญญา ที่เข้าถึงความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาวะใดนะ เจอปัญหารุมเร้าแค่ไหน อย่าลืมว่ามันมีความสุขที่ เราสามารถจะ สัมผัสได้ อย่าปฏิเสธความสุขเหล่านั้น อย่าไปความทุกข์ท่วมทับ จน ไม่รับรู้ถึงความสุขที่ เกิดขึ้นไม่ว่าจากภายนอก หรือความสุขที่มันมีอยู่แล้วในใจของเรา